สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับโซเดียมกันนะครับ เราจะมาดูกันว่าโซเดียมเนี่ยมีบทบาทยังไงกับร่างกายของเราบ้าง แน่นอนว่าโซเดียมเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อฟังก์ชันของร่างกายของเรานะครับ แต่ก็ยังมีหลายคนที่อาจจะกลัวโซเดียมมากเกินไป บางคนคือตัดโซเดียมจนแทบจะไม่เหลือเลย แต่ก็แน่นอนครับ ถ้าเราได้รับในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ยก็ไม่ดีแน่นอน ดังนั้นเราจึงต้องมาทำความเข้าใจกันว่าเราต้องการปริมาณโซเดียมเท่าไหร่กันแน่ และมันจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าโซเดียมเนี่ยมีบทบาทยังไงต่อร่างกายของเราบ้าง และถ้าเราได้รับในปริมาณที่มากหรือน้อยเกินไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โดยหน้าที่หลักอย่างหนึ่งของโซเดียมเนี่ยก็คือช่วยรักษาสมดุลของของเหลวภายในและภายนอกเซลล์นะครับ โดยโซเดียมเนี่ยคืออิเล็กโทรไลต์ซึ่งมีประจุไฟฟ้าที่ช่วยในการเคลื่อนที่เข้าและออกจากเซลล์ได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้การเคลื่อนไหวของโซเดียมเนี่ยยังสำคัญต่อการควบคุมความดันโลหิต น้ำแล้วก็การทำงานของเซลล์อีกด้วยนะครับ โดยในการควบคุมความดันโลหิตเนี่ยเมื่อเรากินโซเดียมที่มากเกินไปนะครับ ร่างกายจะปรับสมดุลโดยการกักเก็บน้ำไว้มากขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการเจือจางโซเดียมส่วนเกินนั่นเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดอาการบวมน้ำนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อน้ำเพิ่มขึ้นก็จะทำให้เกิดการตึงเครียดที่หลอดเลือด เลยอาจส่งผลให้เกิดความดันโลหิตสูงได้นั่นเองนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเราได้รับโซเดียมน้อยเกินไป ร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้หลอดเลือดตีบนั่นเองนะครับ ซึ่งอาจทำให้ความดันที่หลอดเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ นอกจากบทบาทในการปรับสมดุลของของเหลวแล้วก็การควบคุมความดันโลหิตแล้วนะครับ โซเดียมยังมีบทบาทสำคัญในระบบประสาทและระบบกล้ามเนื้อของเราอีกด้วยนะครับ โดยมีบทบาทในการส่งกระแสประสาทและการหดตัวของกล้ามเนื้อรวมถึงหัวใจของเราอีกด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อระดับโซเดียมต่ำเกินไปนะครับ ก็อาจส่งผลให้เกิดอาการต่างๆได้ อย่างในระบบประสาทถ้าระดับโซเดียมต่ำเกินไป ก็อาจทำให้เกิดอาการทางระบบประสาทได้ เช่น ปวดหัว มีอาการมึนงง เกิดอาการชัก และถึงขั้นโคม่าได้เลยนะครับ เนื่องจากไอออนของโซเดียมเนี่ยมีความจำเป็นสำหรับการส่งกระแสประสาทที่จะช่วยให้ระบบประสาทเนี่ยทำงานได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ส่วนในระบบกล้ามเนื้อเนี่ยถ้าหากโซเดียมต่ำเกินไปก็อาจทำให้เกิดอาการอ่อนล้าเป็นตะคริว หรืออาจจะเป็นกล้ามเนื้อกระตุกได้นะครับ ส่วนมากอาการเหล่านี้เนี่ยจะเกิดกับคนที่มีอาการเสียน้ำออกจากร่างกายมากๆนะครับ หรือคนที่เหงื่อออกเยอะๆจากอากาศที่ร้อนหรือว่าจากการออกกำลังกายนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าการกลัวโซเดียมมากเกินไปเนี่ยจนทำให้บางคนอาจตัดโซเดียมและทำให้ได้รับโซเดียมไม่เพียงพอก็อาจทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายของเราได้เช่นกันนะครับ แต่ก็จะมีคนส่วนใหญ่เลยแหละที่ได้รับโซเดียมมากเกินไปอยู่ดีนะครับดังนั้นคนเหล่านี้เนี่ยก็ควรลดปริมาณโซเดียมที่ได้รับในแต่ละวันลงนั่นเองนะครับ อาจทำได้ง่ายด้วยการลดเครื่องปรุงในการทำอาหารลงนะครับ หรือคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าพวกอาหารที่มีเป็นน้ำๆนะครับเราก็อาจจะไม่ต้องปรุงเพิ่ม แล้วก็พยายามอย่ากินน้ำซุปมากเกินไป และอีกอย่างก็คือ ลดการกินพวกอาหารแปรรูปหรือว่าอาหารสำเร็จรูปนะครับ อย่างพวกบะหมี่กึ่งหรือว่าพวกของเว็บๆต่างๆในร้านสะดวกซื้อเพราะว่าอาหารพวกนี้เนี่ยมักจะมีปริมาณโซเดียมที่สูงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้กินนะครับแต่แค่กินในปริมาณที่น้อยลงก็พอนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยจะช่วยลดปริมาณโซเดียมส่วนเกินในแต่ละวันได้นั่นเองนะครับ ส่วนปริมาณโซเดียมที่เราควรได้รับในแต่ละวันนะครับก็ขึ้นอยู่กับอายุเพศและสุขภาพของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่ที่แนะนำในผู้ใหญ่ก็ควรบริโภคไม่เกิน 2,300 มิลลิกรัมต่อวันนั่นเองนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องปรึกษาแพทย์หรือว่านักโภชนาการ เพื่อกำหนดปริมาณโซเดียมที่เหมาะสมของแต่ละคนด้วยนั่นเองนะครับ โดยสรุปก็คือเราไม่จำเป็นต้องกลัวโซเดียมขนาดนั้นนะครับ เพราะโซเดียมก็ยังจำเป็นต่อฟังก์ชันของร่างกายของเราอยู่ดีนะครับ แต่การได้รับโซเดียมมากเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันดังนั้นเราจึงต้องบริโภคโซเดียมให้พอดีไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับและถ้าใครมีปัญหาสุขภาพหรือไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยต้องได้รับปริมาณโซเดียมต่อวันเท่าไหร่นะครับก็สามารถปรึกษาแพทย์หรือว่านักโภชนาการได้นั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้แล้วเจอกันใน episode ต่อไปครับ